โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวลำโพง Music ดี เจ นะครับ ลำโพง Music ดี เจ รุ่น เอ็ม เอ็ม สองศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม เอ็ม สองศูนย์ เอ็กซ์ พอดีกล่องอยู่ด้านนี้ผมเพิ่งแกะไป นะฮะ ตัว เอ็ม เอ็ม สองศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ย มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับ อาจจะมีในส่วนของ อาจอ แอล ซี ดี นะครับ ที่จะบอกว่าเราสามารถเล่นโหมดไหนได้บ้างนะครับ ก็ตรงตัวเลยนะครับ ยู เอส บี อ่านการ์ด แล้วก็ เอ่อเป็น วิทยุ เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับ เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม ด้วย อันหนึงก็จะเป็น มีช่องเสียบไมค์มีช่องเสียบไมค์นะครับ มีช่องเสียบกีตาร์ครับ เป็นเครื่องขยายเสียงขนาดเล็กด้วยนะครับสำหรับลำโพงตัวนี้นะฮะ ก็มีแบตในตัวนะครับ มีแบตในตัว มีแบตในตัวด้วย นะครับ เปิดปิดไมค์ได้นะครับ เปิดปิดไมค์ได้ด้วย ปิดไฟดิสโก้ได้ด้วยนะครับ อ่าผมพอดีผมต้องเปิดดูแล้ว ลำโพงค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ จะมีล้อสำหรับลากนะครับ มีล้อสำหรับลากนะครับ มีแบตในตัวนิดนึง นะครับ ก็อยู่ได้ แล้วก็สามารถชาร์จแบตได้จากปลั๊กสายไฟ เอ ซี นะครับ เสียบไปที่สล็อตตัวนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆครับ นะฮะ โอเค ในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ ก็จะมี ตัวไมโครโฟนนะครับ สองอัน นะครับ ไมโครโฟนสำหรับ แจ็คคาดหู อ่า ไมโครโฟนผมโทษที ไมโครโฟน แบบคาดหูนะฮะ แบบ headphone นะ เล็กๆอันนึง นะครับ เป็นไร้สาย เป็นไร้สายด้วยนะครับ มีตัวไมโครโฟนไร้สายต่างหากนะครับ มีทั้งตัวส่ง ตัวรับ สามารถสะพายเอวได้เลย แล้วตัวเนี้ยสามารถยังไปต่อกับเครื่องเล่นมัลติมีเดียได้จากสาย เอ วี นะครับ Stereo to เอ วี หรือเอาโทรศัพท์มือถือมาต่อก็ได้นะ เป็นเหมือนกับพวก เอ่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ คล้ายๆ เอ ยู เอ็กซ์ ก็เสียบเข้าไปที่ ตรงนี้เลยเนี่ยฮะ เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ มีทั้ง Input Output เลยเลือกต่อได้ตามสะดวกตามถนัดของลูกค้าเลยนะครับ ยังไม่พอครับ ยังมี Remote ให้หนึ่งอัน ยังมี Remote ให้อีกหนึ่งอันนะครับ ยังมี Remote ให้หนึ่งอัน โอ้โห ครบครัน มีทั้งไมค์ ไมค์ลอยสองอัน นะครับ ไมค์ พกพาอีกหนึ่งอันนะครับ ไมค์พกพาอีกหนึ่งอัน นะฮะมี Remote แล้วก็ยังมีไมค์เหน็บเสื้อ ตัวเล็กเนี่ยครับเผื่อว่า อยากเอาไป ใช้ตามองค์กรต่างๆหาเสียงหรือ ประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับเวลาออกนอกสถานที่เนี่ยมีไมค์ตัวนี้ให้พอดีแสงมันย้อนนิดนึงนะครับ โอเคยังไม่จบนะครับ สำหรับลำโพงตัวนี้ด้านล่างเนี่ย มันมี มันมีช่องให้สำหรับใส่เสาด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอสต็อปแป๊บนึง อ่ามีช่องสำหรับใส่เสาด้วยนะครับ เผื่อว่าเราจะเอาเป็นลำโพงตั้ง ใส่เสาอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้ลอยจากพื้น ก็เนี่ยฮะสาหาใส่ได้ ใส่หาตรงท่อแป๊บแล้วก็ล็อกด้วยตัวนี้เลย นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองเสียง แบบ Bluetooth แล้วกันเนาะ ก็กดไปที่ตัวโหมด นะครับ ขั้นตอนการเล่นเนี่ยเล่นเป็นทุกคนแหละครับ ให้ดูรูปลักษณ์อ่าพอเปลี่ยนที่ Bluetooth แล้ว เดี๋ยวรอน้องเขาเชื่อมสัญญาณนิดนึงเนาะ เชื่อมสัญญาณ โอเคครับก็ลองเชื่อมต่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดเสียงก่อน นี่ โอเคครับฟังเสียงไปคร่าวๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวลำโพง Music ดี เจ เอ็ม เอ็ม สองศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ก็มาหาซื้อ มาใช้งานกันได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเควันนี้ผมนิกเก็ตเจ็ตขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ